วี หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมมานโดยานเกราะรุ่นเก่าจากสหรัฐอเมริกา ที่แม้จะผ่านศึกมาหลายสิบปีแต่ในปี สองพันยี่สิบหก มันกลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดใหม่เต็มระบบ และพิสูจน์ให้เห็นว่านักรบรุ่นเก่าสามารถกลับมาสร้างความน่าเกรงขามในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมมานโดถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยบริษัทคาดิลแลกเกตของสหรัฐอเมริกาถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั้งในเวียดนาม ละตินอเมริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยานเกราะล้อยางคันนี้โดดเด่นเรื่องความคล่องตัว การลอยน้ำได้และความหลากหลายของภารกิจไม่ว่าจะเป็นลาดตระเวนคุ้มกันขบวนรถหรือควบคุมฝูงชน เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ถูกชุบชีวิตใหม่ด้วยการอัปเกรดด้านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย กลายเป็นนักรบแห่งยุคดิจิทัลมีการติดตั้งเกราะคอมโพสิตระบบต่อต้าน อาร์ พี จี ระบบควบคุมป้อมปืนจากระยะไกลกล้องตรวจจับความร้อนระบบนำทางด้วย จี พี เอส และแม้แต่การเชื่อมต่อกับโดรน หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจที่สุดคือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดใหม่ ซึ่งใช้พลังงานดีเซลผสมกับไฟฟ้า ช่วยให้การเคลื่อนที่เงียบขึ้น ลดรังสีความร้อนทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นซึ่งเหมาะมากกับสงครามในยุคปัจจุบันที่ใช้โดรนและระบบตรวจจับความร้อนเป็นหลัก ในด้านอาวุธ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ยุคใหม่สามารถติดตั้งได้ทั้งปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ สี่สิบ มิลลิเมตร หรือแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง บางรุ่นยังสามารถติดตั้งโดรนแบบกามิกาเซ่หรือโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กทำให้ยานเกราะนี้กลายเป็นทั้งยานลำเลียง อาวุธและหอควบคุมสนามรบในหนึ่งเดียว ภายในตัวรถมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่เบาะนั่งที่ทนแรงระเบิด ระบบแอร์ระบบควบคุมดิจิทัลและจอแสดงผลล้ำสมัยรองรับลูกเรือ สองถึงสาม นายพร้อมทหารได้สูงสุดถึง เก้า นายมีประตูด้านหลังและช่องออกฉุกเฉินที่สามารถใช้ได้รวดเร็วในสถานการณ์รบจริง ในเรื่องของสมรรถนะ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังคงความเร็วบนถนนได้ถึง เก้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และลอยน้ำได้ที่ความเร็วประมาณ ห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ทำให้เหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจลาดตระเวนระยะไกล และปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกล เมื่อพูดถึงประวัติการใช้งาน วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ผ่านสนามรบมาแล้วทั่วโลกทั้งในสงครามเวียดนามสงครามกลางเมืองในอเมริกากลางและล่าสุดในปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธในเอเชียและแอฟริกา ประเทศต่างๆ อย่างไทยฟิลิปปินส์โคลอมเบียและซาอุดิอาระเบียยังคงใช้งานยานเกราะรุ่นนี้อยู่ในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีการปรับปรุงให้เหมาะกับสภาพสนามรบเฉพาะทาง สิ่งที่ทำให้ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นที่ต้องการคือ ความยืดหยุ่น สามารถเปลี่ยนโมดูลอาวุธอัปเกรดเกราะหรือเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ง่ายและรวดเร็ว รถรุ่นนี้จึงเหมาะกับกองทัพขนาดกลางที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพที่หลากหลายโดยไม่ต้องลงทุนในแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมด ในแง่ของราคา วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าคุ้มสุด เพราะตัวถังเก่ายังมีอยู่มากในคลัง และชุดอัปเกรดก็มีราคาถูกกว่าการจัดซื้อยานเกราะใหม่หลายเท่า ทำให้ประเทศที่มีงบจำกัดสามารถเพิ่มขีดความสามารถได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ภารกิจของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ในสนามรบก็ไม่ได้จำกัดแค่ลำเลียงทหารอีกต่อไป มันกลายเป็นยานบัญชาการเคลื่อนที่ ฐานควบคุมโดรนรถปราบจลาจล และหน่วยสนับสนุนยิงระยะไกลในสงครามชายแดนหรือการตอบโต้ฉุกเฉิน มันสามารถตอบสนองได้ทันทีและมีพลังทำลายล้างสูง แม้หลายคนจะมองว่า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าสมัย แต่เมื่อได้เห็นการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก จะรู้ว่ามันคือ นักล่าที่ปลอมตัวเป็นยานเกราะเก่า เพราะมันเหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่ไม่ได้วัดกันที่แค่รถถังหลัก แต่เป็นสงครามเมืองสงครามป่าและการรบแบบกองโจร ซึ่งต้องการยานพาหนะที่ปรับตัวได้เร็ว คล่องตัวและคุ้มราคา ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่หลายประเทศ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายและการลักลอบข้ามแดน วี หนึ่งร้อยห้าสิบ จึงเป็นอาวุธที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความเร็ว ความทนทาน และการติดอาวุธเต็มพิกัด แม้ว่าในกองทัพสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้ใช้ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นหลักอีกต่อไปแต่บริษัทอเมริกันยังคงสนับสนุนการผลิตและอัปเกรดสำหรับประเทศพันธมิตรอยู่เสมอโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียประเทศไทยเองก็ยังคงมี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ในประจำการและการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก จะช่วยให้มันยังคงอยู่ในแนวหน้าต่อไปได้อีกหลายปี บทสรุปก็คือ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถเก่าที่ถูกลืมแต่มันคือเครื่องจักรสงครามที่ถูกปลุกชีพใหม่ ด้วยความสามารถที่ครบเครื่องราคาที่เข้าถึงได้และการปรับแต่งที่ไร้ขีดจำกัด นี่แหละครับตัวอย่างของยานเกราะที่ไม่จำเป็นต้องใหม่เอี่ยมเพื่อจะร้ายกาจในสนามรบ ยิ่งในยุคที่ความคล่องตัวคือหัวใจของชัยชนะ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ จึงยังคงเป็นสัตว์รบที่น่าเกรงขามของจริง และนี่คือเรื่องราวของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ปี สองพันยี่สิบหก จากสหรัฐอเมริกา หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Battle Beast Thailand ของเราแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับยานรบระดับตำนานอีกมากมายสวัสดีครับ